ละครชีวิตรัก ตอน รักต้องอ้วน สวัสดีทุกคน ฉันชื่อใบหม่อน ฉันเรียนมัธยมอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ตอนนี้ฉันอยู่ม หก แล้ว ฉันเป็นสาวตัวอ้วนกลมที่ไม่มีใครสนใจมอง แต่ดันไปแอบชอบผู้ชายที่หล่อมาก เป็นถึงดาวโรงเรียน ผู้ชายคนนั้นชื่อเตวิท สาวๆทั้งโรงเรียนต่างก็ชอบเขาทั้งนั้นแหละ ใบหม่อนมาแอบดูเตวิทอีกแล้วเหรอ ไม่ได้แอบ แค่บังเอิญผ่านมา ยืนแอบอยู่ตรงนี้มาครึ่งชั่วโมงแล้วยังจะโกหกอีก รู้ว่าแอบชอบเขาแล้วจะเสียใจก็ไม่รู้จะชอบทำไม เตวิทหล่อจะตาย แต่ดูเธอสิ ทั้งอ้วนทั้งดำ อย่าว่าแต่เตวิทเลย ผู้ชายที่ขี้เหร่ที่สุดในโรงเรียนก็ยังไม่เอาเธอเลย <laughs> เหล่าเพื่อนๆในโรงเรียนต่างก็หัวเราะ ทำให้ใบหม่อนเสียใจมาก วิ่งร้องไห้ออกไป แล้วชนเข้ากับเตวิท โอ๊ะ
เดินระวังหน่อยสิ ฉันเกือบล้มแล้วเนี่ยเห็นไหม
ค่ะขอโทษ เราไม่ได้ตั้งใจ
จะตะกุกตะกักอะไรกันนักกันหนา น่ารำคาญจริงๆ
ขอโทษ
พูดคำอื่นไม่เป็นหรือไง นอกจากคำว่าขอโทษ
ขอโทษ
โธ่ เธอนี่ เป็นผู้หญิงที่น่าเบื่อที่สุดเลยใบมอน เลิกมาแอบดูฉันสักทีเถอะอ้วนๆอย่างเธอ ฉันไม่มองหรอก
เตวิทตอกใส่หน้าแล้วเดินออกไป ใบหม่อนร้องไห้โฮ เสียใจ ที่โดนคนที่ตัวเองรักด่ากลับมา ท่ามกลางเสียงหัวเราะของคนอื่นๆ เมื่อใบหม่อนแอบมาร้องไห้คนเดียว สาวิกากับเพื่อนๆที่เป็นสาวสวยประจำโรงเรียนก็มายืนหัวเราะเยาะเย้ย โอ๊ย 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 ตลกชะมัดเลยอ่ะ อ้วนเป็นหมูขุน แต่มาชอบผู้ชายคนเดียวกับฉัน เธอดูหน้าเธอ เปรียบเทียบกับฉันสิใบหม่อน เธอคิดว่าเตวิทเขาจะเลือกใคร นั่นน่ะสิ ไม่เจียมตัวเลยนะ สาว่าไหม ดูสิ ดูยายใบหม่อนสิ อ้วนอย่างกับหมูตอน โอ้ย อย่างแกตายสิบชาติ ก็สวยสู้ยายสาไม่ได้หรอกใบหม่อน จำไว้นะ อย่ามาสร้างความรำคาญให้เตวิทของฉันอีก ไม่อย่างนั้น อย่าหาว่าฉันไม่เตือน ฉันแค่ชอบเขา แอบมองอยู่ห่างๆ ไม่เคยคิดจะแย่งเธอเลยนะ ยังไงก็ช่าง อย่ามายุ่งกับเขา ไม่งั้นแกโดนดีแน่ นางใบหม่อน ไปกันเถอะสา อย่ามัวสนใจเสียเวลากับยีอ้วนฉุนี่เลย ฉันว่านะ วันเกิดเตวิทแล้วอ่ะ เราอ่ะไปคิดกันดีกว่า ว่าจะให้ของขวัญอะไรกับเตวิทดี วันเกิดเตวิทนี่นา เราก็ได้รับคำเชิญ ทุกคนในห้องได้รับคำเชิญหมด เธอละใบหม่อน ได้รับคำเชิญจากเตวิทด้วยหรือเปล่า <laughs> ฉันเดาว่าคงไม่ได้ละสิ ใช่ไหม เพราะว่าเตวิทเขารำคาญเธอออกจะตาย <laughs> เชิญพวกเธอไปเถอะ ฉันขอตัวนะ ฉันจะไปเข้าห้องน้ำ ใบหม่อนปาดน้ำตา พยายามตัดใจ แล้วเดินหนี แต่มาเจอเข้ากับแมว เพื่อนสนิทของเตวิท พอเห็นใบหม่อนก็ชวน ใบหม่อน วันนี้เตวิทจัดงานวันเกิดไปด้วยกันไหม ไม่ล่ะ เตวิทเขาไม่ได้ชวนฉัน เขาคงไม่อยากให้ฉันไปหรอก ไปเถอะน่า เพื่อนๆไปกันหมด เรื่องเตวิทไม่ต้องเป็นห่วง ฉันจะบอกเขาเอง ขอบใจนะ ฉันอยากไป อยากไปมากเลย งั้นฉันไปเตรียมของขวัญให้เขาก่อนนะ ใบหม่อนจากไปด้วยความยินดี แต่สาวิกากับเพื่อนที่แอบฟังอยู่ไม่ไกลตาวาวโรด ฉันต้องขัดขวางมัน เอาไงดีล่ะสาวิกา เธออย่าให้นางใบหม่อนไปที่นั่นเชียวนะ เอาแบบนี้ไหม ซุบซิบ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  โอ้ย เธอฉลาดมากเลยยายแก้ว แบบนี้เดี๋ยวฉันตบรางวัลให้นะ แน่นอนอยู่แล้ว เธอไม่ต้องตบรางวัลอะไรให้ฉันหรอก แค่เห็นยายใบหม่อนอับอายขายหน้าคนไปทั้งงาน ฉันก็มีความสุขแล้วล่ะยายสา <laughs> โอ้โห น่าสงสารใบหม่อนที่สุดเลยค่ะ มาติดตามชมคลิปหน้านะคะ ว่าใบหม่อนจะเป็นยังไงค่ะ พวกนี้วางแผนแกล้งอะไรใบหม่อนกันนะ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์นะคะ